อม
กูไม่พร้อมเลย
เริ่มได้เลยนะครับ
เอาครับพ่อ
ส่งสัญญาณนะ
เอานะ
กิจการนักเรียนครับเบาเสียงลงนิดนึงครับกิจการนักเรียนครับ
อันนี้เอาอย่างไร ผมจับก่อนนะ
จับแล้วจับแล้ว คนเปิดซาวอ่ะ
ยังไงเนี่ย
เป่าแล้ว อ้าวเป่าแล้วนะ
เสียงยังไม่มา
จับแล้วครับ
เอาใหม่ไหม
เอาใหม่ใช่ไหมผมจะหยุด
โอเคยัง
โอ้ย
โอ้ย
พร้อมแล้วนะครับ เริ่มได้เลยครับ
โอ้ยบักเว้ย
เฮ้ยอย่าบน
เอานะ
ในราชวังของราชาผู้ยิ่งใหญ่ รายล้อมด้วยเหล่าสตรีบำเรอด้วยความสำราญ สู่นิทานอาระเบียนอมตะสุดโรแมนติก ผ่านนางที่ชวนให้หลงไหลในวาจา สุดพรรณนา จนมิอาจพลาดแม้สักราตรี ร้อยพันเรื่องราวชวนไหลหลง สนอกสำเนียงร้อยเรียงสู่หนึ่งในนิทานตลอดสหัสราตรี ในนิทานเรื่องอลาดิน
ขออนุญาตนิดนึงครับด้านหน้านั่งลงนิดนึงลูกข้างหลังเขามองไม่เห็นลูก อ่าดีมาก
โบให้ให้ให้ของเปล่าแล้วบอกกันนะ ได้ของเปล่าแล้วบอก
โอเคครับ สิบนาทีบอกว่าไม่เกินสามได้ประมาณสิบสามนาที
ก็คือปล่อยเขาได้ให้จบก่อนแล้วเราค่อยมาบอกเวลา
ปิงปองแรง สิบสามนาทีแล้วเป่า
ก็คือไม่ต้องรอเขาเสร็จนะ
ครับ
เอาเขาเขาไปสามทีแล้วเป่าเลย
ถ้าเกินจะได้ตัดเวลาจะได้ตัดคะแนนไง ถ้าเขาเขาเขาเกินถ้าเขาเกินสามสิบสามนาทีจะได้ตัดคะแนนไงบวกลบไม่เกินสิบสามนาที
คือ ก็คือปล่อยให้เลยสามได้หรือว่าถึงสามแล้ว ก็เป่า
สามแล้วเป่า
พอถึงสามนาทีแล้วเป่าเลย คือไม่ต้องรอให้เขาเสร็จ
ปกติต้องรอเขาเสร็จ
ไม่รู้เหมือนกัน เพราะปกติผมผมไม่ได้จับ
สิบสามนาทีแล้วเป่า
ครับ
สิบสิบสามนาทีแล้ว แล้วถ้าเขาเกินก็คือเดี๋ยวเขาโดนตัดคะแนน สิบสามแล้วสิบสามแล้ว
เขาที่สิบนะครับ
เออ สิบสามนาทีอ่ะค่อยเป่า
ก็คือถ้าเขายังไม่เสร็จก็คือเป่าเลย
เป่าเป่าให้เขาเป่าส่งสัญญาณว่ามันหมดเวลาแล้วอ่ะ
ไม่ เพราะเขายังต่อได้
ไม่รู้ว่ามันจบตอน จะจบแล้ว
ดินแดนแห่งนี้ อบอวลไปด้วยความรักและความภักดี
สิบสามยัง
ทุกผืนแผ่นดิน
รอก่อน
ได้ร่มเย็นด้วยพระบารมี
ถ้ามันสิบสามไปก็
เปรียบดังพระราชปรารภที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ให้พวกเรามีความภาคภูมิใจในผืนแผ่นดินที่เราได้อาศัย ปวงข้าพสกนิกรชาวไทย ขอสืบต่อในพระราชปณิธานของพระองค์ ด้วยหัวใจอันจงรักและความภักดี เพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ไปตลอดกาล
ขอเสียงปรบมือให้กับคณะอินทนิลค่ะ
ให้กับ
สีม่วงของเรา
อ่า